ยอด Nissan ฉุดไม่ขึ้น Navara gen ปัจจุบันโดน อี วี จีนทำยอดแซง สาม เดือนแรกขายได้ไม่ถึง ห้าร้อย คัน ส่วนที่จีนเปิดตัว แซด ไนน์ กระบะรุ่นใหม่ Nissan Frontier พี เอช อี วี ส่วนไทยรอ Navara gen ใหม่ยังไม่เปิดตัวคาด สองพันยี่สิบเจ็ด ช่วงต้นปี สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตสำหรับยอดกระบะ Nissan วันนี้มาดูกันว่ายอดขายของเขาตั้งแต่มกราเปิดปี สองพันยี่สิบห้า มาเนี่ย ยอดขายแต่ละเดือนเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับยอดขายตั้งแต่มกราจนถึงมีนาถือว่า Nissan นะทำยอดขายรวมนะครับไม่ถึง ห้าร้อย คัน ยังตามหลังเจ้าตลาดอย่าง ดีแม็ก Hilux Mitsubishi รวมไปถึง Ford และยังมีกระบะจากจีนอย่าง เอ็ม จี Extender ที่มาสอดแทรกรวมไปถึง Lindera Mazda บี ที ห้าสิบ Power และยังมี Suzuki Carry Hilux Champ ที่เข้ามาเอาส่วนแบ่งในตลาดไปทำให้ Nissan ที่มีการลากขายเจนนี้มาครบ สิบ ปีไปเมื่อไม่นาน ยอดจำหน่ายก็ยังไม่กระเตื้อง แถมยังมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับบริษัทที่จะมีการปิดโรงงาน เจ็ด แห่งรวมไปถึงปลดพนักงานรอบล่าสุดมากถึง หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง ยอดรวมอยู่ที่ สองหมื่น กว่าตำแหน่ง ถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีนักสำหรับสาวก Nissan เกี่ยวกับรถยนต์ที่จะเปิดตัวรุ่นใหม่ แต่อย่างไรก็ตามตามแผนของ Nissan แล้ว Navara gen ถัดไปมีคิวเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด วันนี้เรามาสรุปกันว่าช่วงไตรมาสที่หนึ่งของรถยนต์ Nissan นะมียอดขายที่เท่าไหร่ ในเดือนมกราคมนะทำยอดขายนะลดลงถึง สามสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ขายได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ก็ลังอันดับที่เจ็ดนะสำหรับกระบะที่จำหน่ายในไทย อันดับหนึ่งก็ยังเป็น Toyota นะ ตามมาด้วย Isuzu นะ แล้วก็ Titan นะครับ แล้วก็ Ranger นะ Hilux Champ ยังขายได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ Extender อีกนะ ส่วน บี ที ห้าสิบ นะก็ขายได้ สิบแปด คันนะในเดือนมกราคมถือว่า Navara ก็ยังนะขายได้เกิน หนึ่งร้อย คันอยู่ แต่ก็ลดลงนะจากปีที่ผ่านมานะในช่วงเดียวกันถึง สามสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ยอดขายก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะ ก็ขายได้นะ ลดลงไปถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะ จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด คันเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คันนะครับ ก็หลังอันดับที่หกนะ ก็ถือว่าขึ้นมานะ แต่เดือนที่แล้วอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ ถือว่าทำยอดขึ้นมานะสำหรับทาง Nissan นะครับ แต่แชมป์ก็ยังเป็น Hilux นะ Toyota แล้วก็ ดีแม็ก นะครับ Titan Ranger แล้วก็ Extender นะครับ ส่วนในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ยอดจำหน่ายกระบะนะ สี่หมื่นห้าร้อยสิบสี่ คันนะครับ โดยแบ่งเป็นเจ้าตลาดนะ Toyota นะครับ มากถึง หนึ่งหมื่นหก หกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน รวมไปถึง D-Max นะครับขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ คัน ตามมาด้วย Triton นะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน Ford สามพันเก้าสิบแปด คัน Hilux Champ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คัน Xtender อันดับ หก นะ สี่ร้อยแปดสิบห้า คัน ส่วน Nissan นะครับ ส่วนแบ่งตลาดลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายได้ สี่ร้อยสี่สิบ คันนะ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ถือว่ายอดจำหน่ายนะ ยังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แม้ว่านะครับ จะมีการทำส่วนลดแล้วก็เพิ่มในส่วนของชุดแต่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนภายในมานะ แต่ก็ยังไม่ทำให้ยอดของ Navara เพิ่มขึ้นนะครับ สาวกก็เรียกร้องให้มีการปรับโฉมหรือว่าออกรุ่น All New มานะครับ หากช้ากว่านี้นะ Hilux ก็มีคิวเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ ภายในปลายปีนี้นะ รวมไปถึงกระบะ อี วี ก็ยังเข้ามาเยอะอีกนะครับ จบไตรมาสแรกไปถือว่า Navara นะรั้งอันดับที่เจ็ดนะครับสำหรับกระบะที่จำหน่ายในไทยนะแต่ที่ตลาดต่างประเทศเขาก็ยังมียอดขายค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ อย่างที่จีนนะครับก็มีการเปิดตัว แซด ไนน์ แล้วก็กระบะ เอช อี วี นะครับหรือว่าตัว Plug-in Hybrid นะครับอย่าง Ford Frontier Pro นะถือว่าเป็น สอง รุ่นนะที่เปิดตัวที่จีน แล้วก็จะเปิดตัวที่ออสเตรเลียด้วย ส่วนที่ไทยก็รอลุ้นนะสำหรับกระบะ พี เอช อี วี นะ Nissan Frontier Pro นะครับรุ่นนี้จะเข้าไทยไหม ส่วน Navara นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปหน้านะความคืบหน้าเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็เอายอดจำหน่ายของ Nissan นะครับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนำมาฝากแฟนๆนะสาวก Nissan นะครับว่ากระบะเจนถัดไปของ Nissan จะสามารถกู้วิกฤตนี้ได้ไหม หลังจากมีข่าวไม่ดีนะเกี่ยวกับบริษัทแม่นะครับที่จะปิดโรงงานทั้งเจ็ดแห่งก็ปลดพนักงานนะครับมากถึง สองหมื่น ตำแหน่งเลย แต่ข่าวนี้ก็ต้องรอดูนะว่าทิศทางต่อไปของ Nissan นะครับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จะเป็นยังไง การก้าวข้ามจากรถนะน้ำมันนะไปสู่ เอช อี วี รวมไปถึงไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Nissan จะมีการส่งต่อยังไง ส่วนในบ้านเรานะอย่างที่รู้กันก็คือมีการปิดโรงงานที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นโรงงาน part หรือว่าอะไรนะก็ใช้โรงงานที่สองผลิตนะครับส่วน Navara รุ่นใหม่นะก็มีข่าวว่าจะใช้โรงงานร่วมกับ Mitsubishi Triton นะครับแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มร่วมกัน แต่ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของดีไซน์แล้วก็คงความนะแข็งแกร่งของ Nissan ไว้ ส่วนแชสซีก็น่าจะเป็นแชสซีเดียวกันกับ Triton นะครับก็รอดูนะเครื่องยนต์นะเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองนะว่าจะใช้เครื่องยนต์ร่วมกันไหมกับ Triton ครับผมก็จะประมาณนี้ในคลิปนี้เกี่ยวกับการอัปเดตนะในส่วนของยอดจำหน่ายของ Nissan ก็ไตรมาสที่หนึ่งนะลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าไม่เยอะแต่ยอดขายของเขานะครับ ก็ สี่ร้อยสี่สิบ คันนะครับ ใน สาม เดือนแรกนะ หลังจากนี้นะครับจะเป็นยังไงนะก็ต้องรอติดตามสำหรับสาวกของ Nissan ครับผมแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับรถยนต์รุ่นนี้นะก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะจะพาเพื่อนๆนะไปอัปเดตในส่วนของเจนใหม่ Navara นะครับว่าจะมีพื้นฐานแล้วก็เครื่องยนต์แบบไหน จะคล้ายกับมิตซูบิชิมากน้อยแค่ไหนรอติดตามครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ